แต่นี่ใช้แค่กิ่งทองเพียวๆล้วนๆ
อันเดียวเลยเพียวๆเลย
ค่ะ
Wow.
ใช้ตามกำหนดเลยถังละสองร้อย
อื ม
<laughs>
ยังได้ผลขนาดนี้เลย
ก็ขนาดนี้ก็ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแหละ
ยาฆ่า
ถ้าดีกว่านี้ก็รถเกี่ยวเกี่ยวจะเกี่ยวหรือเปล่านี้แค่นี้ก็ถ้าจะกะแล้วเสร็จเลยอย่างเงี้ย
ค่อยๆคลานแล้ว
มันเนื้อไง
ค่ะ มองไปแบบ เป็นก้อนเป็นก้อนสุดลูกหูลูกตาเลยนะ สวยสี่ห้าหนึ่ง จะเก็บเกี่ยววันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะ เม็ดใสมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
ห้าสี่ห้าหนึ่งครับ
โอ้สวยมากเลยนะคะ ไม่มีเม็ดลีบเลยนะคะ มีก็ไม่เกินสาม
กิ่งทองอย่างเดียวครับ
สาม เม็ด ต่อรวงนะคะ ดูค่ะเป็นก้อนเป็นก้อนสวยมากๆเลยค่ะ สามสิบกว่าไร่ ที่นครนายก อำเภอบ้านนาค่ะ นี่นะคะเจ้าของนะคะ เจ้าของนานะคะพ่อผู้ใหญ่